วันนี้ผมมีกิจกรรมแจกของรางวัลจากแอป iClean มานำเสนอ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมารู้จักกับแอป iClean กันก่อน โดยแอปนี้สามารถล้างขยะในมือถือ ซึ่งมันจะช่วยแก้ปัญหาหน่วยความจำไม่พอ และทำให้มือถือนั้นมีพื้นที่มากขึ้น นอกจากนี้ยังสามารถเร่งความเร็วแรมให้มือถือของเพื่อนๆใช้งานได้เร็วขึ้นไม่แหลกแล้วก็ไม่กระตุก และนอกจากนี้ iClean ยังสามารถช่วยสแกนไวรัสได้อีกด้วย แต่ว่าที่สำคัญที่สุดตอนนี้ iClean นั้นมีกิจกรรมแจกรางวัล นั่นก็คือชุดแปรงแต่งหน้า 14 ชิ้น มูลค่า 1,399 บาท และนอกจากนี้ยังมีบัตรทรูมันนี่ 1,000 500 300 และก็ 150 ตามลำดับ โดยการเข้าร่วมกิจกรรมนั้นก็ง่ายดายนะฮะ เพียงแค่โหลดแอป iClean ผ่าน Google Play โดยเข้าจากลิงก์ใต้คลิปนี้แล้วก็ให้คะแนนแอปนี้ 5 ดาว จากนั้นก็พิมพ์ #iClean แอปดีจริง เพียงขั้นตอนง่ายๆแค่นี้ก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับ iClean ได้ โดยจะมีการประกาศรางวัลวันที่ 22 ธันวาคม ที่แฟนเพจ Super Speed เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะฮะ จากกิจกรรมแจกของรางวัลของแอป iClean สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีซ โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นสปอยเพิ่มเติมของมังงะวันพีซในตอนที่ 999 โดยเริ่มตอนมาที่ตอนย้อนอดีต ในตอนนั้นที่เกาะโอนิกิชิมะเอ็ดนั้นก็ได้บุกมาเพื่อช่วยเหลือเด็กๆ ซึ่งเด็กๆเหล่านั้นนั้นถูกลักพาตัวมา แต่ว่าก็น่าเสียดายที่ว่าในตอนนั้นไคโด และก็เหล่าผู้บริหารระดับสูงนั้นไม่อยู่นะฮะ ในตอนนั้นเอ็ดนั้นก็เลยทำได้แค่อาละวาดไปทั่ว แล้วก็จัดการเหล่าลูกน้องไคโดจนหมด จนในที่สุดเอ็ดนั้นก็ได้มาเจอกับยามาโตะ ซึ่งพวกของเอ็ดในตอนนั้นก็ขอร้องให้เอ็ดนั้นกลับนะฮะ แต่ว่าเอ็ดในตอนนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดที่ยามาโตะที่เป็นคนที่แข็งแกร่งขนาดนี้ยังไม่ใช่กัปตัน เอ็ดในตอนนั้นก็เลยตัดสินใจที่จะต่อสู้กับยามาโตะ ยามาโตะในตอนนั้นก็เลยบอกนะว่า แม้ว่าเธอจะไม่มีหน้าที่ที่จะปกป้องเกาะนี้ก็ตาม แต่ว่ายามาโตะในตอนนั้นก็รู้สึกเบื่ออยู่พอดี เธอก็เลยยอมต่อสู้กับเอ็ดและหลังจากนั้นทั้งสองคนนั้นก็ได้ต่อสู้กัน ซึ่งสักพักเอ็ดนั้นก็ได้สังเกตเห็นกุญแจมือของยามาโตะ แล้วก็ได้พูดกับยามาโตะนะว่า คนเป็นลูกไม่สามารถเลือกพ่อแม่ได้ แต่ว่าอย่าปล่อยให้เรื่องพวกนี้มากักขังใจเธอได้ล่ะ ซึ่งเมื่อยามาโตะได้ยินแบบนั้นก็โมโหเป็นอย่างมาก ก็เลยเริ่มทำลายรูปปั้นมังกร เอ็ดเมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยถูกใจยามาโตะ ก็เลยเข้าไปต่อยรูปปั้นด้วยหมัดเพลิง และเขานั้นก็ได้บอกกับยามาโตะนะว่า เรื่องพวกนี้เดี๋ยวฉันเป็นคนรับผิดชอบเอง แล้วก็บอกไปด้วยล่ะว่า รูปปั้นมังกรที่ถูกทำลายนี้เป็นคำเตือนของฉันที่มีต่อไคโด ซึ่งในคืนนั้นยามาโตะแล้วก็เอ็ดก็ได้ทำการจับเหล่าลูกน้องไคโดมาจับมันเอาไว้นะฮะ และพวกเขาทั้งสองคนนั้นก็ได้มานั่งดื่มด้วยกัน ซึ่งยามาโตะก็ได้บอกนะว่าเธอนะจะออกจากเกาะนี้ทันทีเมื่อเธอถอดกุญแจมือได้ และยามาโตะก็ได้ถามเอ็ดนะว่าพวกรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นมานั้นแข็งแกร่งมากใช่ไหม ในตอนนั้นเอ็ดก็เลยเล่าให้ฟังนะว่า รู้สึกว่าจะมีคนชื่อคาเวนอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็คิดจากเซาบู ล่อจากนอตบู เบจากเวสบู แต่ว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดนะคือน้องชายของฉันที่กำลังจะออกเดินทางในอีกไม่ช้า และเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ซึ่งยามาโตะในตอนนั้นก็ได้บอกโมโมนะว่าแท้จริงแล้วเธอเป็นลูกสาวของไคโด ซึ่งโมโมไม่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกกลัวนะฮะ แต่ว่าสักพักพวกเขานั้นก็เริ่มเข้าใจ และโมโมนั้นก็เริ่มถามนะว่าทำไมยามาโตะจู่ๆถึงได้เล่าเรื่องเอ็ดขึ้นมา ยามาโตะก็เลยตอบกลับนะว่าเอ็ดน่ะที่จริงเขาคือ แต่ว่ายังไม่ทันจะได้เล่าเนื้อเรื่องนั้นก็ได้ตัดภาพมาที่ทามะ ซึ่งทามะในตอนนั้นก็ได้คุยกับนามินะว่า เธอนั้นอยากจะเป็นคุโนอิจิตามที่สัญญากับเอ็ดเอาไว้ นามิเมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกนะว่าเอ็ดน่ะเขาเป็นพี่ชายของลูฟี่ แล้วก็ได้ตัดภาพมาที่เวทีกลาง ซึ่งในตอนนั้นควีนก็ได้ออกคำสั่งนะว่าให้ทุกคนนั้นหยุดมาโก้เอาไว้ ซึ่งมาโก้ในตอนนั้นก็บอกให้โรบินและก็บุ๊กวิ่งเข้าไปที่บริเวณปราสาท หลังจากนั้นมาโก้นั้นก็พาโซโลนั้นบินขึ้นไปนะฮะเพื่อที่จะขึ้นไปหาไคโดที่ชั้นบน ซึ่งมาโก้ในตอนนั้นก็นึกถึงเรื่องในอดีตของเอสนะฮะ ที่ในตอนนั้นเอสได้ขอให้หนวดขาวนั้นโจมตีไคโด แต่ว่าอีโซและก็มาโก้ในตอนนั้นก็ได้อธิบายนะว่า พวกเขารู้เรื่องการตายของโอเด้งหลังจากนั้นไม่กี่ปี แต่ว่าพวกเขานั้นก็ได้คุยกันเกี่ยวกับการบุกไปที่วาโนคุนิ แต่ว่าสุดท้ายแล้วพวกเขานั้นก็ต้องเลิกล้ม เพราะว่าพวกเขานั้นรู้ดีว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าถ้าเกิดยกพวกไปจัดการไคโดเนี่ยก็จะต้องมีคนที่เสียสละมากมาย เอสในตอนนั้นก็เลยขอหนวดขาวนะฮะว่าเขาจะขอไปคนเดียวได้ไหม หนวดขาวก็เลยโมโหขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเอสคิดว่าแกจะเอาชนะชายที่สามารถเอาชนะโอเด้งได้หรือไง หนวดดำในตอนนั้นก็เลยหัวเราะมาแล้วก็บอกนะว่าเข้าใจนะว่าเอสนั้นอยากได้หัวพวกตัวใหญ่ๆ แต่ว่ามาโก้นั้นก็ได้บอกนะว่า เอสไม่ได้ต้องการอย่างที่นายเข้าใจหรอก แล้วก็ฟังนะเอส ทันทีที่หนวดขาวนั้นอนุญาตฉันกับอีโซก็จะไปวาโนะกับนายด้วย และเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน ซึ่งคิงและควีนในตอนนั้นก็ได้กลายร่างเป็นไดโนเสาร์เพื่อที่พวกเขานั้นจะเข้ามาขัดขวางมาโก้ ซึ่งควีนในตอนนั้นก็ใช้ปืนที่อยู่ในปากยิงไปที่มาโก้แต่ว่ากระสุนพวกนั้นก็วิ่งผ่านเข้าไป เพราะว่าร่างกายของมาโก้ในตอนนั้นเป็นฟีนิกซ์ คิงแล้วควีนก็เลยบอกกับมาโก้นะว่า พวกแกจะทำอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าในไม่ช้าพวกซามูไรนั้นก็จะตายและหลังจากนั้นโมโมโนสุเกะนั้นก็จะถูกฆ่าและสงครามครั้งนี้นั้นก็จะจบลง แต่ว่ามาโก้ในตอนนั้นก็ได้บอกกลับนะว่า พวกแกนี้จะไร้เดียงสาเกินไปหรือเปล่า คิดว่าการต่อสู้ในครั้งนี้มันจะจบลงง่ายๆหรือไง ที่พวกแกกำลังต่อสู้อยู่นะคือพวกที่มาจากยุคใหม่นะ ส่วนทางด้านนามิในตอนนั้นก็ได้บอกนะว่าพวกเราจะทำตามแผนของทามะ ส่วนทางด้านยามาโตะในตอนนั้นเขานั้นก็ได้เล่าให้โมโมโนสุเกะฟังต่อนะว่า เอ็ดเป็นลูกชายของโกดีโรเจอร์และยังเป็นพี่ชายร่วมสาบานของลูฟี่ และจากโจรสลัดทั้งหมดที่อยู่ในโลกนี้น่ะคนที่พาโมโมกลับมาที่วาโนะก็ยังเป็นลูฟี่ เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็อาจจะเป็นโชคชะตาก็ได้ เพราะว่าลูฟี่เนี่ยก็มีดีอยู่ในชื่อ และหลังจากนั้นยามาโตะก็ได้หยิบสมุดบันทึกของโอเด้งขึ้นมา และเนื้อเรื่องก็ได้ตัดภาพไปที่ดาดฟ้าของเกาะโอนิชิมะ ซึ่งบิ๊กมัมในตอนนั้นก็รอลูฟี่อยู่กับไคโด ซึ่งซูนแล้วก็โพมิทีอุสในตอนนั้นก็ได้กินเมฆแล้วก็ไฟนะฮะจนทำให้พวกเขานั้นกลับมาแข็งแรง 100% ซึ่งบิ๊กมัมในตอนนั้นก็ได้บอกไคโดนะว่านายจะฆ่าใครก็ได้ที่ต้องการแต่ว่าห้ามฆ่านิโคโลบินเด็ดขาด ไคโดก็เลยบอกนะว่าในกลุ่มของเธอน่ะมีผู้หญิงสามตาอยู่ไม่ใช่หรือไง ยายนั่นยังอ่านตัวอักษรโบราณไม่ได้อีกเหรอ บิ๊กมัมก็เลยบอกนะว่าฉันไม่รู้แต่ว่าฉันรอตาที่สามของเธอไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ว่าแต่นายเถอะจะย้ายก่อนนี้ไปไว้ที่ไหนล่ะ ไคโดก็เลยบอกว่าฉันน่ะจะเอาไปวางไว้แทนที่ปราสาทของโคสกิ และบิ๊กมัมก็เลยบอกนะว่าและโรดโพนิกิฟที่อยู่ตรงนั้นล่ะ ซึ่งไคโดไม่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกนะว่า มันไม่เร็วไปไหนเลยที่จะเปิดเผยท่าแท้ตอนนี้น่ะ บิ๊กมัมก็เลยโมโหขึ้นมาแล้วก็บอกนะว่าอย่ามาดูถูกฉันเพราะว่าแม้แต่ตอนนี้ฉันก็ยังเห็นว่าแกนะเป็นน้องชายของฉันอยู่เลย ฉันยังจำได้อยู่เลยในวันนั้นวันที่กลุ่มล็อกล่มสลายฉันเป็นคนให้ผลอูโอโอโอกับนายผลปีศาจสายโซออนมายาที่กอดวาเล่ และนั่นเป็นหนี้บุญคุณตลอดชีวิต ไคโดก็เลยตอบกลับนะว่าอยากจะพูดอะไรก็เก็บเอาไว้ในตอนที่เรานะเจอวันพีชก่อนก็ยังไม่สาย และเนื้อหาสปอยวันพีชนี่ก็จบลงเพียงเท่านี้ ซึ่งอาทิตย์หน้าวันพีชงดนะฮะแต่ว่าก็ดูเหมือนว่าสปอยนั้นจะหลุดมาไวกว่าปกติเพราะฉะนั้นยังไงคงต้องรอลุ้นกันนะฮะ โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ